สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาแนะนำสินค้านะครับผมโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยครับเพียงซื้อสว่านโอซุกะตัวนี้ครับ5หุ่นตัวนี้ แถมไปเลยครับแท่นจับสว่านครับอีก1ชิ้นฟรีๆยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังแถมดอกเจาะนะครับเหล็กนะครับมีทั้งหมด13ขนาดนะครับไปอีก1ชุดฟรีๆเลยครับไปใช้ฟรีๆเลยตัวนี้เป็นแท่นจับสว่านนะครับที่สามารถจับสว่านได้หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับสว่าน5หุ่นโอซุกะตัวนี้เนี่ยทำรอบได้ที่ 3,000 รอบต่อนาทีเลยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับนะครับตรงนี้เลยครับ ได้ทั้งสว่านสกรูนะครับหรือว่าเจาะธรรมดาก็ได้เหมือนกันครับผมรอบสูงด้วยนะครับทำงานได้นานตัวนี้เรามา adapt กันนะครับเป็นแท่นเจาะนะครับขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เจาะได้ทั้งเหล็กเจาะได้ทั้งไม้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่คือขนาดของแท่นนะครับ นี่ครับขนาดของแท่นนะครับท่านก็วางนะครับไม้หรือเหล็กนะครับแล้วก็เจาะง่ายๆครับแค่กดลงมาแค่นี้ครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับก็สามารถเจาะได้แล้วนะครับทั้งเซตนี้นะครับ3ชิ้นนี้ ซื้อไป สว่าน5หุ่นไป1ตัวเราแถมนะครับผม เครื่องจับแท่นจับสว่านไปอีก1ชิ้นพร้อมกับดอกเจาะเหล็กนะครับ13ตัวนะครับชุดหนึ่งในราคานะครับเพียง990 บาทเท่านั้นเองโปรโมชั่นนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมของดีนะครับของโอซุกะนะครับตัวนี้มีประกัน6เดือนนะครับผมราคาเพียง990 บาทเท่านั้นเองค่าจัดส่งนะครับพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ100 บาทนะครับเดี๋ยวผมไปเจาะให้ดูนะครับ
เคลมง่ายไม่มีเท โอซุกะ